ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้เรามีข่าวดีนะครับจะมาสัมภาษณ์แนวทางของอ้ายสิทธิ์ผัวผีแม่หม้ายนะครับผมงวดเมื่อกี้อ้ายสิทธิ์บอกว่า แตกสามตัวนะครับผมรวยจนซื้อทองใส่เต็มคอเลยนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับต้องขออนุญาตพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมวันนี้ พี่สิทธิ์แกก็อยู่นู่นนะครับภูผาม่านขอนแก่นนะครับเนาะทางแอดมินก็อยู่ที่อุดรนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปหากันได้มันไกลนะครับเนาะก็ขออนุญาตคอหานะครับเนาะเห็นหน้าเห็นตานิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของอ้ายสิทธิ์ผัวผีแม่หม้ายกันครับผมเชิญครับครับสวัสดีครับพี่สิทธิ์
สวัสดีครับ
ครับผมโอ้ไม่เจอกันนานนะพี่เนาะ
บ่ได้บ่ได้เห็น
ทำไมภาพมันสั่นแน่น่ะนะ
ว่าสิไปบ่มีเวลาไป
<laughs> ฮะ
บ่มีเวลาไป
โอ้ยทำไมคอมันเหลืองงามได้พี่ <laughs> ได้โชคเอาได้ยินข่าวว่า หนึ่งเก้าหกเต็มเต็มเลยเหรอพี่
เข้ามาสองงวด
อ่า
งวดสิบสองหนึ่งเก้าหก
บาดหมานแท้
พากันไปขอ ขออยู่ศาลปู่
เออ
ขออยู่ศาลปู่บัดนี้ได้พากันลงมาเด็กน้อยวัยรุ่นมันมันมาได้ไสวุมันก็เลยไปถามว่า มุเจ้ามามุเจ้าได้บ่ได้อยู่ได้ล่ะก็เลยบาง
เออ
เอาข่อยมาย่ำมาแต่นงูนั่นจงอางยังอุ้ยหุยอยู่ว่าซั่นอยู่เทิงบ้านปู่ว่าซั่น
เออ
เอามานี่บ่เห็นหยังจักเที่ย
อืม
ก็เลยขึ้นไปไหว้
อ่าอ่า
ไปไหว้ขึ้นแบบ
ครับผม
นี่ก็เลยมานอนยามมื้อคืน นอนยามมื้อคืนก็เลยฝัน ฝันว่าเพิ่นให้เป็น แห่นาคว่าซั่นจัดงานบวช
ครับ
ให้นางนี่เด้อเฮ็ดว่าซั่นว่าเพิ่นสิใส่เมีย
ครับผม
นางนี่เฮ็ดว่าซั่น บัดนี้ บ้าน เมียบัดใส่สูทคลุมว่าซั่น
อ่า
เลยถามว่าสิไปหยังสิไปอั่นเอิ้นรถแห่นี่ล่ะว่าซั่นว่า เลยย่างไปเอิ้นรถแห่ว่าซั่น
ครับ
แห่บวชผู้เดียวเฮ็ดงานบักใหญ่ว่าซั่นว่า
เออ ที่ไหนต่อพี่
แล้วก็เลยว่า บัดนี้ก็เลยอั่น จักสิไปจั่งใดบัดเพิ่นก็เลยว่าไปเอิ้นมาตัวว่าซั่นเขาบ่รู้จักทางว่าซั่นไปเอิ้นเขามาว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าผู้หญิงนั่นอันใส่ชุดสีเขียวๆได้มาบอกว่าให้อั่น ให้เฮ็ดให้บวชนาค
บวชใครพี่บวชใครครับผม
ลูกชาย
โอ้ลูกชายของเมีย
ใช่ เออ
ลูกชายอายุเท่าไหร่พี่
จักปีฮะ ยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่
เออย่างยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้านะครับเนาะ โอ้ เอาแล้วแล้วแล้วความฝันพิสิทธิ์ งวดนี้ใช่ไหมพี่งวดวันที่สิบหกนี่เนาะ
เออ
อืม
บัดนี้มาเมื่อรุ่นมามันก็เลยมันมาเว้าอีกว่าอั่นแม่แม่ว่าซั่นน้องฟุกฝันว่าอั่นได้ไปบวชว่าซั่นเอา
เออ
มันก็มาฝันคือเฮาอีก
ครับ
ก็เลยว่าเอ้า คือฝันคือกันแท้เออ
<laughs> อืม จะตีเป็นตัวไหนพี่
ว่าว่าตีก็เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดสี่ศูนย์เหรอ
เจ็ดสี่ศูนย์
เออ
โอ้ พิสิทธิ์ตี
แต่ว่าไป แต่ว่าอันไปจุดธูปมันได้แปดหาเบิดเฮียน
งวดไหน
วันนี้ล่ะ
ว่า
บางวันพาว่าหั่นแหม
เออ
ไปสามคนพ่อแม่ลูกได้แปดหาเบิดทั้งสาม
โอไป
ธูปคนละดวงพร้อม
ไปจุดธูปได้แปดห้า นะครับเนาะ
เออ
โอ้
เมียก็จุดได้แปดหาเฮาก็จุดได้แปดหาลูกชายก็จุดได้แปดหาเอ้า
เออเอาแล้วแล้วแล้วส่วนเจ็ดสี่ศูนย์นี่ ตีแบบไหนพี่ทำไมมาที่มาของเจ็ดสี่ศูนย์เนี่ยนะ
ท้องเด้ ท้องก็เป็นศูนย์
โอ้เมียเมีย
ยิ่งก็นำ
อ่า แล้วแล้วเจ็ดละพี่
เจ็ดนั่นเพิ่นให้บวชนาคไหม
โอ้ ก็เลยที่มาของเจ็ดสี่ศูนย์
เออ
นะครับเนาะ อืม ก็คือตัวเลขของพิสิทธิ์รอบรอบรอบที่ฝันวันที่สิบหกนี้ก็มีเจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็ห้าแปดใช่ไหมพี่
เออ
โอ้ครับส่วนส่วนอายุของลูกชายก็อายุยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าคนที่จะบวชเนี่ยใช่ไหม
เออ
อืมครับผมครับผม ถูกมาสองงวดติดนะพี่เนาะหนึ่งเก้าหกนี่สามตัวแตกเลยเหรอพี่
สามตัวแตก
พาด
ที่เฮ็ดเนี่ยละว่าที่โทรมาอีกกะทาอยู่คือบ่เห็นมัน
เฮ้ยยากเนาะ ไปเอามาจากไหนไอ้หนึ่งหนึ่งเก้าหกนี่ไปเอามาจากไหนพี่มาจากศาลนั่นไหม
ฝัน
อ่า
พากันไปเอาเลขแล้วนี่ก็เลยพากันไปเห็นอิหยังสองศูนย์บ่มัก ก็เลยว่าเดี๋ยวเพิ่นก็มาจำให้ใหม่ดอกก็เลยว่า
ครับ
มานอนก็เลยฝันฝันว่าได้ไปจับหนอนออกจากหลังผู้เฒ่า
เออ
ก็เลยมาบอกให้เมียฟัง
อืม
เมียก็เลยว่าก็เป็นหนึ่งตัวไอ้ว่าซั่น
อืม
เจ้าก็เป็นว่าซั่นผู้เฒ่าก็เป็นเก้าว่าซั่น
โอ้ เลยถูกถูกเลย <laughs> ทองโอ้ยทองสวยเนาะที่คอเนาะ โอ้ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพิสิทธิ์นะครับเนาะ มีเจ็ดสี่ศูนย์นะครับผมเจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็ ไปเสี่ยงเซียมซีใช่ไหมพี่ทางครอบครัวไปเสี่ยงเซียมซีใช่ไหมครับ
ไปจุดธูปเชียง เชียงโเชียงไทยไหม
อ๋อจุดจุดธูปคนละดอกเหรอพี่
คนละดอกสามคนสามดอก
อืม ตัวเลขตัวเดียวกัน
เออ
ห้าแปด
ลูกชายได้สองแปดห้า
อ่า
เขาของ ของเขาได้ ศูนย์แปดห้าของเมียก็ได้ศูนย์แปดห้าคือกันเอ้าตายก็คือกันแท้กันเลย
เอา โอ้ มันจะไม่มาตัวนี้ป่ะพี่
นั่งว่า
เออ เออแปลกเนาะ
แปลกตัวนี้
ครับ
ก็เลยลงเฟซเล่นนั่นล่ะที่ว่าลงเฟซเล่นนั่นล่ะ
อ่าอ่าอ่า ผมผมเห็นพี่ลงเฟซอยู่ลงเฟซอยู่ไอ้หนึ่งเก้าหกกันนะ เออว่าโอ้ยโชว์ทองใหญ่เลยถูกหลาย <laughs> เออถูกหลายเนาะ ครับหนึ่งเก้าหกนะครับแตกสามตัวนะครับสำหรับ ผัวผีแม่ไม้เรานะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็มีเจ็ดสี่ศูนย์นะครับส่วนไปจุดธูปทางครอบครัวพ่อแม่ลูกปรากฏว่า ลูกจุดได้สองห้าแปดใช่ไหมพี่
เออ
ส่วนพิสิทธิ์กับแฟนคนละดอกจุดได้ศูนย์ แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
โอ้ตรงกันนะครับ เป็นเป็นเป็นสิ่งเป็นเรื่องที่แปลกนะเป็นเรื่องที่แปลกอยู่นะครับเนาะ
จุดอยู่คนจุดอยู่คนละหม่องพร้อมเลย
อ่า
เมียจุดอยู่ศาลใต้มาเขาขึ้นไปจุดศาลทั้งเทิง
ครับ
กับลูกชาย
เออ
เอ้าก็เลยมาเบิ่งเอ้าก็ได้เลขตัวเดียวกันแซว
ครับ อืม แนวทางตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับเนาะงวดที่แล้วแตกสามตัวตรงนะครับ เป็นเป็นเป็นเลขความฝันเนาะพี่สิทธิ์เนาะ
เป็นเลขความฝัน
ครับไม่ไม่เจอกันนานนะครับ เอฟ ซี ถามหาอยู่ว่าผัวผีแม่ไม้เดี๋ยวนี้ทำไมไม่ออกกล้อง นะครับ อยู่ไกลกันนะพี่เนาะ อยู่ไกลกันก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ไปหาเนาะ เอาแนวทางของพี่สิทธิ์นะครับ ผมก็พิจารณาดูทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ต้องกราบ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลกันเนาะพี่เนาะมันอยู่คนละจังหวัดเลยเนาะ เออ
อยู่
มัน
คือว่า
เออ มันก็เลยไปหากันไม่ได้ครับ ผมก็ขออนุญาตคอหานะครับวิดีโอคอหาสัมภาษณ์นะครับ ผมแนวทางของพี่สิทธิ์ผัวผีแม่ไม้เรานะครับเนาะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่สิทธิ์นะครับ ผม สำหรับแนวทางนะครับ ผมขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับผมก็อันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่สิทธิ์นะครับ ผมที่ได้ฝันนะครับ ฝันว่าได้ บวช บวชนาคนะพี่เนาะบวชนาคเนาะ
หมดนะ
บวชบวชลูกนะครับ ผมพี่มีพญานาคอะไรนี่แหละ พี่สิทธิ์ก็ตีเป็นเจ็ดสี่ศูนย์ใช่ไหมครับเนาะเจ็ดสี่ศูนย์นะครับพ่อแม่พี่น้องเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสามศูนย์นะครับ ที่พี่สิทธิ์เน้นนะครับ ส่วนตัวเลขธูปที่จุด ตรงกันก็ห้าแปดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ครับส่วนบ้านเลขที่ก็คือหนึ่งสามหกนะครับแนวทางของพี่สิทธิ์มีแค่นี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ